ความนัวแหละความนัว
ขอร้องแล้วกัน
ความเดือดเกิด
นัว
ออมนัวเดี๋ยวเปลี่ยนให้มันเลือกแค่ได้แค่แบบไก่ก่อนไปเร็วเราจะทำให้พี่กองหัวเสีย
ขึ้นแล้ว
Let's go
no ไม่ no ไม่
แต่เทสแมทหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
no ไม่
แบบห้าคนเลือกเลือกเทนแบบมาคนเดียวได้เฉยเลย
ไม่
โอ้ยเหี้ยคนนัวคนเยอะชิบหายกูต้องเล็งใครก่อนแล้วนะ ก็ไปโดนอีกคนหนึ่งละ
กอล์ฟ
ดูไปได้หรือเปล่า
เฮ้ยเสียงเสียงยังกับการ์ตูน
เฮ้ยเหี้ยแม่มึงชิบหายแล้วโอ้ยเหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยปากกันเยอะจังเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย Nah, I'm fine with that. เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ไง
โอ้ย
hitbox
มาเดี๋ยว
เฮ้ยเหี้ย
กดช้าจังวะ บ๊ายบายโลดวาย
อายุจุดที่คนเป็นคน
เอาเชี่ย โดน
ฟิวเฉย จ็อกจ็อกจ็อกกับจ็อกกับแคสใครชนะจ็อกกับแคส
จ็อกกับแคส
จ็อกกับแคสจ็อกกับแคส จ็อกโดน แคสจะโดนหรือเปล่าแคสจะโดนหรือเปล่าแคสแคสผิดอะไรก็ตายแล้วแคส
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยแคสพลาดแคสพลาดแคส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโถ่
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่จะกดกดเมื่อกี้พี่จะกดพี่กดผิดปุ่มเมื่อกี้จะกดตีแก๊ปกดผิดปุ่มไอ้เหี้ย
damage โลก็เลยได้ดู
พี่แก๊ปทำไมเรา damage เยอะจังเลยพี่
เฮ้ยคนที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ ใช่แล้วคุณนั่นแหละอย่าลืมกดติดตามให้ช่องนี้และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ด้วยโอเครบกวนเวลาแค่นี้เลยขอให้สนุกกับคลิปวิดีโอ ไอ้เหี้ยเล็กที่หายเลยสัตว์ เอ้ย มีสแปมเมอร์อยู่แถวนี้นี่เลย
อ่าฮุเร่กันกระสิ
เฮ้ย
ลาก่อน
เฮ้ยไม่ต้อง
ยังยังยังไม่ยังไม่ยังยัง เหี้ย อ๋ออ๋อพี่อ่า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 
เอากูตัวนี้ดีกว่า เอ้าเกิดอะไรขึ้นวะ อ้าว
ไอ้เหี้ยดิ
อ้าว
อ้าว
ยัด
อ้าวเหี้ย
อ้าไอ้ชัดแม่งตายหาไปแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ย เอเด
อ้า
อ่า แบบเกิดในเรื่องมาละ
โอ้โอ้
แต่เวลาฮีโร่
จ้า อ้าว
อันกดเปลี่ยนตัวไงวะเนี่ย
เออกดลา
ลอง
เออเล่นบทนั่นแหละแต่แต่ก็ประกอบเป็นบทธรรมดา
เอ อ
โอเค
โหมดธรรมดาที่มันโหมดเป็นไลฟ์หรือว่าพอยต์
ถูกต้อง
เอ้ย
โอ้ย
เฉยได้อะไรกันเนี่ย
Hitbox Hitbox
ตัวโยนเกมตัวโยนเกม
จี จี เล่นเคนดีกว่า จีโร่ เฮ้ยรู้แล้ว รู้เชียน ไอเซ่อะ
เจอกูไอสัตว์
เฮ้ยปลาฟ้าไอ้สัส
ใครโดนฟ้าหัวแล้วมึง
เรามีชาวเอลเรามีคอมมานโดเรามี
มันมีฟ้า
บอมฟ้า
เรามีเดมาเซีย ไปก่อนได้เปรียบ
กูกำลังดูเลยว่าอยู่ไหน
จะแบบไปบนเรียน
เฮีย
ก็ ลองจับ ตาก่อนพี่ ไป
เฮ้ย
ว้ายอ่ะ ทำไมมันชาร์จไกลจังเลยวะไอ้เหี้ย น่ากลัวสัตว์
เอาตายเลย
ได้เลย
เวลาฮีโร่
ไม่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 ยังยังไม่ใช่ตอนนี้
เวลาฮีโร่
ยังไม่ได้ เวลาฮีโร่วะ ยี่ยี่ ยี่ยี่
เวลาฮีโร่
ยี่อ่ะ
เวลาฮีโร่แล้ว โอ้ย โอ้ย
อ่ะเชี่ย
เป็นฮีโร่แต่เป็นได้แค่คนโง่
อ่ะเชี่ย เออ
เฮ้ย
เออ ย่า
เวลาฮีโร่แล้วพี่ก่อน
ยังยังยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ยัง ยังไม่ถึงเวลาฮีโร่หรอกก็ โอ้
เฮ้ย
โอ้
ผิดเฉย
เออล็อกคาเมล่าไงโหมด action คืออะไรวะ
มันจะไปตามที่แบบศัตรูคนเล่น
อ๋อตาย
คือวงกล้องมันจะไปตามอ่ะ
แล้ว fix อ่ะ
fix คือ fix คือทั้งทั้ง map เลยมองเห็นทั้ง map
อ๋อ
โอเคอย่าลองอย่าลองเลยฮาว่ะ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
โอ้ยเชี่ยอาอากาลีจะพากูไป test map อีกแล้วไอ้เชี่ย
อ๋อ กูโดนเทียบแบบกูโดนเทียบ
เออ map fix แบบ fix แบบนี้ก็ดีนะตัดต่อง่ายตัดต่อคลิปง่าย
กล้องมันไม่ขยับไปขยับ
เออมุมกล้องถ้ามุมมุมกล้องขยับไปขยับมามันตัดยากไง
มันมีคนมันมีคนกวาดลานขยะอยู่อะ
ล้างขยะในซีรีส์ ล้างล้างขยะในซีรีส์ ล้างขยะ ล้างขยะ
ไม่ได้
เฮ้ยเฮีย
ได้ขยะแล้วพี่ครับ
เฮ้ยเฮีย
จัดลาก่อน
เฮ้ยเก่าเฮีย
อ่า
เฮ้ยเฮียแม่มึงระเบิด
ชัดเตี้ยเราจะ combo ใส่โต้เลยชัดแม่งมาช่วยเฉย ไอ้
โอ้ย
เสีย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้น่าดังเพี้ยเลยสัตว์
<laughs>
No No
กูกลับกูกลับบ้านแล้ว กูกลับบ้านแล้ว โอ้โหด่านด่านเฮียจะชิบหาย
ระวังเฮ้ยตรงกลางอ่ะตรงกลางระวังเอาไว้นะ เฮ้ยกูบอกกูบอกก่อนเลยนะตรงกลางพวกมึงระวังเอาไว้เดี๋ยวมีคนกวาดขยะ
ไข่บ้างไหมเนี่ย เฮ้ย
กวาดขยะ กวาดขยะ
เอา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 
กวาดขยะไอ้เชี่ยมิวไปไหนวะ กวาดขยะ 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 ทำความสะอาดครับผมอ้า กวาดขยะ อ้าวเฮีย
โอ้ยโอ้ยเฮีย
ที่ทำความสะอาดผม โดนอ้าว อ้าว
โอ้ยเฮีย
แก๊ปอ้า
อ่ะจะมาเล่นไอ้นี่แล้วเหรอ
เออพอ
ไอ้ไอ้ฟิวไม่พอมากต้องฆ่าตัวตายไปสามรอบ
อ่า
กูกำลังนั่งเปิดมอสไปเปิดมอสไปจะทำรูปเนี่ย
โนไม่โตโตโตได้โปรดโตได้โปรดโตโตไอ้เจ๊เหี้ย
save save
save ไปก่อน save ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำ
เฮ้ยเฮียอีกแล้วเหรอ เฮ้ยไม่เอากูไม่เอารอบที่สามกูจะไม่เอารอบที่สาม
เฮ้ย
เออเออเออเอ้ย
โน
อ่า
เรียบร้อย
โต้กวาด โต้พี่อยากกวาดขยะว่ะโต้
ได้เลยพี่ ว่าโอกาสที่กวาดขยะรอบหนึ่งพี่
ไปไปไปสร้างเรือกันมา ไปยัง
โอ้ย
อย่าสร้างเรือ
กวาดขยะ
เหี้ย
I did it
โอเคได้ละโอเค
อ่ะสร้างเรือกันมา
อ้าว fuck
อ่ะใช่ไหม
มีความมีความมีความสุขมากกว่าการมีความสุขมากกว่าการโดนบูลลี่แล้วก็โง่ลงของนี่
แล้วก็ตกลงไปตายโง่ๆ
โดนบูลลี่จากเกมเดอะไนโต้ไอ้เหี้ย
กวาดขยะ
แอปเปิลไนโต้บูดี้ไน
โนเนาะ
ผมมาแจ้งความครับเอ่อมีคนมีคนชื่อชื่อนายโต้มามามาบูลลี่นาย
อ้าเชี่ย
อีกทีแอสเซทโดมิเนนต์
เกิดเหี้ย
เอาเอา quick slide ไหมมิวเอา quick slide ไหม
เอ้ยเชี่ย